หลายเรื่องเลยเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าโฟกัสลำบากขึ้นครับ แต่ยังดีครับที่มีแฟนคนเดียวของผมช่วยไว้ครับ คุณกิฟต์ครับ ตอนนี้ก็ดูแลช่วยกันครับ ก็เลยจัดการอะไรได้ง่ายขึ้นครับ
ปีนี้มีกี่เรื่องแล้วคะ
ปีนี้ถ่ายไปเสร็จไปสองเรื่องครับ รอออนปีหน้าอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เหลือถ่ายอีกสามเรื่องครับตอนนี้
เรียกว่ากลายเป็นนักแสดงที่เนื้อหอมคนหนึ่งเลยนะใครๆก็อยากได้คิวได้ไปเล่นด้วย
ก็เอ่อ <laughs> โอ้ยจักจีวาจังเลยเนาะ
เออรู้สึกจังไหน
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนแต่ไม่อยากให้คาดหวังในตัวผมเท่าไหร่บางคนบอกว่าเอาไปแล้วไอเอาไอ้นี่ไปเล่นได้ร้อยล้านอย่าไปคาดหวังครับเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำได้ดีไหมแต่ว่าก็ตั้งใจทำทุกชิ้นเลยครับผม
อย่างเวลาเขาให้ฉายาเราอย่างเงี้ยจะคาดหวังกับเราร้อยล้านอย่างเงี้ยเรากดดันไหม
พยายามทุก ผมบางทีผมก็แอบครับแอบไปเอ่อ เอ่อแอบไปนอนแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับแล้วก็มาสู้งานให้ทุกคนได้ดูว่าผมตั้งใจจริงๆครับผมไม่คิดมากหรอกครับผมมันเป็นการทำงานอยู่แล้วถ้า ไปเขาจ้างไปแล้วไปทำไม่ดีเราอย่าไปทำให้เขาเสียงานเลยดีกว่าครับผมอ่ะ
แต่เวลาเราไปเล่นหนังต่างๆเนี่ยคือบทบาทของเรามันก็จะเป็นแนวแบบตลก comedy ไปเลย
ส่วนใหญ่ครับเอาจริงๆที่รับที่รับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่า อีกเหตุผลหนึ่งคือมันฉีกจากสองสามเรื่องที่รับที่เพิ่งไปเล่นมามันเป็นดราม่าแล้วมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยจริงๆอะไรที่มันซีเรียสหนักๆแล้วมันเหนื่อยมันไม่ใช่ตัวตนมัน มันมันเหมือนตัวเองถูกกดทับไปเรื่อยเราก็เลยอยากเล่นงานอะไรที่มัน relax ด้วยครับประมาณนั้นครับ
อย่างเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนแฟนๆเข้ามาทักทายเยอะ
เยอะครับเยอะซะส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ ก็เขาก็รู้จักใน part ของบักเซียงบ้างอะไรบ้างครับอย่างเงี้ยทุกวันนี้
แสดงว่า
มันทำให้เราวางตัวลำบากขึ้นไหม
ไม่หรอกครับเราเราเราเป็นตัวเราอยู่แล้วครับเราเราไม่ได้พยายามเป็นคนอื่นแต่แรกครับมันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันไม่ต้องเกรงครับ
ค่ะ
ไปไหนมาไหนคนเรียกบักเซียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีเวลาไปทำตัวไม่ดีเขาก็เรียกบักข่วยครับ <laughs> เขาเรียกครับ
เอออ่าโอเคก็เรียกว่าตอนนี้โฟกัสงานหรือว่างานแน่น
บางที แมนครับผมใช่ครับตอนช่วงนี้งานอ่างครับใช้คำว่าแบบมีเยอะ
คิวคิวฮอตขนาดนี้มีอัพค่าตรงค่าตัวบ้างไหมคะ
มีครับจากปกติรับอยู่ประมาณงานละหมื่นทุกวันนี้รับเป็นหมื่นห้าอย่างเงี้ยครับ กับอัพขึ้นมาเรียกกันมานิดนึงครับ
มองว่าทำไมคนถึงให้ความนิยมหรือว่าผู้กำกับทำไมถึงเรียกใช้งานเรา
ผมว่าเป็น เป็นเพราะ อะไรที่ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าเป็นวงในที่เคยทำงานด้วยเขาจะบอกว่าเราทำงานง่ายครับเราเป็นคนที่
มีของ
อ่าโอ้ย <laughs> เดี๋ยวจะว่าเขาเขาจะว่าไม่ธรรมดานะถ้าพูดชมตัวเองเนี่ย คือเราเป็นคนทำงานง่ายครับและเราปรับตัวได้เร็วผมรู้สึกว่าจริงๆการเริ่มต้นใหม่สำหรับเรามันมันยากเสมอถ้าเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเจอผู้กำกับใหม่ๆทีมกล้องทีมไฟใหม่ๆเพราะมันเหมือนงานกลุ่มอ่ะมันจะมันจะเก่งคนเดียวไม่ได้ครับทุกอย่างมันต้องไปองค์ประกอบมันต้องไปด้วยรวมฮะ เราถึงเราจะเล่นเราทำใน part ตัวเองเราทำ part การแสดงดีแค่ไหนสุดท้ายแล้ว มันเป็นกระบวนการอื่นต่อที่ต้องรับช่วงต่อจากเราอยู่ดีเรารู้สึกว่าเราเราทำของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ สิ่งเนี้ยมันทำให้เราต่อยอดได้เรื่อยๆ แล้วเราเป็นคนที่ถ้าบอกว่าเออเอานี้นะได้นะเราไม่เกี่ยงเรื่องเวลงเวลาเออวันนี้เสร็จเลทได้ได้เราชิวๆอยู่แล้ว
หลายคนติดภาพความเป็นบักเซียงมัน
ครับ
ยากไหมเวลาไปเล่นเรื่องอื่นแล้วเราจะสลัดตัวตนความเป็นบักเซียงออกไป
อ่ายากครับสิ่งสิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญในการในการแสดงเลยครับผมผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเล่นไปแล้วคนคนยังเชื่ออยู่ว่าเป็นบักเซียงแต่แต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนุ่มอีสานคนหนึ่งที่แบบ มันมันตัวละครที่แบบว่าถ้าถ้าถ้าคนยังยังคิดถึงเซียงอยู่ถ้าคุณได้ดูเรื่องนี้มันมันจะรู้สึกว่าเออมันมันยังมีกลิ่นอายความความเสน่ห์ความที่แบบว่าเฮ้ยมึงจะเอาจริงเหรอวะ มึงเฮ้ยอยู่ดีๆดำนากับกูอยู่ดีๆจะลงใต้ไปละหมาดกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันผมผมรู้สึกว่าผมทึ่งที่แบบผมยังถามพี่เกียงอยู่เลยว่าเฮ้ยประเด็นเนี้ยละเอียดอ่อนป่ะ ผมถามเพราะว่าเราเราสงสัยว่าถ้าเราจะถ่ายทอดไปเพราะเรื่องไดอะล็อกด้วยที่เราแบบว่าเอาจริงเหรอเฮ้ยรู้จักรู้จักเปล่าเรื่องคลิปน่ะเราถามตัวละครในเรื่องมันจะมีบางช่วงที่มันว่ามันต้องทำยังไงบ้างวะเพื่อนเอ้า กูยังไม่รู้เลยมึงเป็นคนไปแต่งมึงไม่ศึกษาล่ะแล้วเราก็ต้องไปศึกษาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ผมรู้รู้สึกว่ามัน make sense ด้วยแล้วมันต้องได้เรียนรู้ควบคู่กันไป
อ่ะ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยช่วงนี้
ใช่ครับรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สมดุลมากในชีวิตช่วงนี้ครับ
เรียกว่าเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเลยนะ
ผมคลั่งรักมากๆครับเอ้ยที่รักฟังเขาถามเรื่องคลั่งรักนะ คลั่งรักครับช่วงนี้คลั่งรักมากๆเลยครับ
เออเป็นไงบ้างคะเหมือนเวลาเราลงภาพแฟนก็อิจฉาผมชอบแฟนพี่เลย
ใช่ครับส่วนมากเวลาไปเอ่อไปออกอีเวนต์อย่างเงี้ยเขาจะถามผมว่าเมียไม่มาด้วยเหรอครับ ครับก็เป็นอะไรที่ชื่นใจดีครับก็ไม่ค่อยถามผมว่าแบบสบายดีไหมกินข้าวหรือยังแต่จะถามว่าแฟนพี่อยู่ไหนครับมาไหมครับอะไรอย่างเงี้ยดีครับ
แอบห่วงบ้างไหมคะแฟนเซ็กซี่
โอ้เขาเซ็กซี่แต่ไหนอยู่แล้วครับเราไปห่วงเขาไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราเขารู้อยู่แล้วว่าเรารักเขาคนเดียวเขาคงไม่เขาคงไม่ทำนิสัยไม่ดีหรอกครับมีแต่เรานี่แหละที่ มีแต่เขาต้องระวังเราครับตอนนั้น
เอาแสดงว่าเราเจ้าชู้เหรอ
ไม่ครับผมพูดติดตลกไปงั้นแหละครับผม ครับ
ก็คือเขาก็เหมือนดูแล คิวงานแบบอะไรช่วยช่วยเรา
ใช่ใช่ครับผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนผมสเปะสปะนิดนึงในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการทำงานครับแต่ทุกวันนี้เวลาอ่านบทอ่านบทเขาก็อ่านช่วยแล้วเขาก็ติวช่วยแล้วก็ทวนช่วย
เอาไปแสดงแทนเลยไหม
ครับและจริงๆเขาสามารถทำได้ครับแต่เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ใช่
ความฮอต
ครับ
ความฮอตของเรากลายเป็นดาราดังอย่างเงี้ยมันทำให้แฟนรู้สึก มีคนเข้าหาเราเยอะขึ้นอย่างนี้ไหม
คือคือไม่อะผมว่าคนละ part แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าเรา เขาเขาเรียกว่าอะไรครับเราชัดเจนอยู่แล้วอะเราเป็นเรื่องปกติที่อ่าถ้าเป็นใน part การทำงานอะเขาไม่เกี่ยงเลยหอมแก้มกอดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของงานแต่ถ้าเป็นเรื่องของที่แบบว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นมันไม่มีอยู่แล้วเราไม่มีเราไม่เคยมีประวัติแต่เราเราไม่เคยมีประวัติเหมือนดงเด้ง ที่เขาแบบ
แต่เขาลูกสอง
แต่เขาลูกสองแล้วล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับ ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับโอเคต่อเลยครับพี่
เราเป็นพ่อในอนาคต จะพัฒนาฝีมือตัวเองในการแสดง
เฮ้ยจริงๆไม่เคยมีใครถามผมเรื่องนี้จริงๆผมอยากให้มันต่อยอดไปสักประมาณอีกประมาณ สองสาม ปีครับอยากกำกับ อยากกำกับมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานน่ะสิ่งสิ่งที่มันสิ่งที่มันมากกว่าการแสดงคือเราชอบ ชอบ เขาเรียกว่าอะไรชอบเสนอชอบเสนอแบบผู้กำกับแล้วก็ทีมเขียนบทเอ้ยปรับแก้ตรงนี้ดีไหมเราเราลองเพิ่มตรงนี้ดีไหมพี่แล้วเรารู้สึกว่าเรา เราเราได้เรียนรู้ตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่าพอวันหนึ่งอ่ะถ้าเราพร้อมเราตกตะกอนจริงเราทำได้แน่นอนแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้
ไปเรียนรู้ไปศึกษาจากใคร
เราประสบเรานี่เลยครับทุกกองเลยเวลาเจอผู้กำกับเงี้ยเราจะไปนั่งกับเขาว่าเอ้พี่ไอ้นี่มันเป็นยังไงบางทีเราเจอแบบผู้กำกับแบบว่าเออเออเออลองกำกับดูไหมซีนเนี้ยลองดูไหมอย่างเงี้ยเราก็ได้มีส่วนร่วมแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยนอกนอกเหนือจากการแสดงที่เราทำแล้วมัน มันมีความสุขเหมือนกันเลยมันมันเป็นอะไรที่มันได้แบบว่าควบคุม acting ต่างๆแล้วมัน มันรู้สึกว่ามันมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปอีกเลเวลหนึ่ง
ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเคยแบบว่าเหมือนอยากปรับตรงนี้ให้มันได้ผลจริงๆคือออกมาดียังไง
คือคือจริงๆแล้วอ่ะมันมันการทำงานอ่ะในในทุกๆวันในทุกๆฉากทุกๆซีนอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องเจอมันมันคือการแบบเขาเรียกว่าอะไรอุบัติเหตุต่างๆในแต่ละงานการทำงานอ่ะมันคือทำยังไงก็ได้ทำยังไงก็ช่างให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับแล้วเวลาเราเจอปัญหาเราจะแก้มันยังไง มันก็เลยเกิดการแก้ปัญหาในแต่ละซีนแต่ละฉากที่เราแบบต้องคุยกับผู้กำกับว่าลองเปลี่ยนตรงนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยดีไหมแล้วมันรู้สึกว่ามันเฮ้ยพอพอเปลี่ยนปุ๊บมันมันดีขึ้นเอ้ยมันมัน make sense ขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เรียกว่าเราก็มี partner ที่ดีในการทำให้เรามีวันนี้ด้วยใช่ไหมเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่
เยอะ เยอะครับอย่างอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกว่า ภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งอ่ะมันคืองานกลุ่ม มันเหมือนกับ อาหารจานหนึ่งอ่ะที่ทุกคนแบบ อาจจะทำช่วยกันก็ได้หรืออาจจะไม่ช่วยก็ได้หรืออาจจะทำคนเดียวก็ได้แต่สุดท้ายแล้วมันมันคืออะไรก็ช่างที่มันจะต้องพร้อมพร้อมเสิร์ฟในตรงนี้ในจานเดียวตรงนี้แล้วให้คนรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกว่าทานไปแล้วมันเอ้ยอร่อยแล้วมันย่อยง่ายอย่างเรื่องเนี้ย ทุกคนยังสงสัยอยู่เลยว่าผู้บ่าวนี่ก้า คืออะไรฟังชื่อเรื่องฟังชื่อเรื่องอาจจะแปลก บทน่ะผมผมรู้สึกผมอ่านไปแล้วอ่ะมันสนุกมันตลกจริงๆนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่คนไม่ไม่หยิบยกมาเล่าแน่นอนอย่างเช่นพูดเรื่องประเด็นทางศาสนาเอ่ยแล้วก็ การเนี่ยอย่างการคลิปการอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมันยูนิคในในยุคนี้ที่แบบว่ากล้าเล่าด้วยพี่เกียงเขาแบบเออ จริงๆฮะสุดยอด
อ่ะพี่ขอ
พี่ถามว่าอะไรเมื่อกี้ขอโทษ <laughs> ผมตอบอะไรไป
ขอย้อนกลับมาในเรื่องของความรักบ้างหวานฉ่ำขนาดนี้จะมีข่าวดีวางแผนกันไว้บ้างหรือยังคะ
ครับ อ๋อมีมีครับมีครับ
เร็วมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็
เดี๋ยวมีไม่ทันดงเด้งนะ
โอ้ไม่ทันครับไปไกลแล้วครับดงเด้งตอนนี้ครับลูกสองแล้วครับเห็นมีแพท <laughs> ไม่ผมพูดเรื่องดีผมไม่ได้พูดเรื่องไม่ดี ลูกลูกสองแล้วครับ
ถึงคิวผมยังครับ
ยังยังเลยยังยัง ยังโอ้ยตื่นเต้นกลัวพูดอะไรไม่ดีเพื่อนให้เพื่อนครับก็ก็ก็ดีครับช่วงนี้ก็ชีวิตรักก็ดีครับก็ เอ่อ
ปีหนึ่งจะแต่ง
ช้าหรือเร็วยังไงคะ
น่าจะน่าจะไม่รีบร้อนครับ
อ๋อ
ใช่น่าจะช่วงนี้เที่ยวสนุกอยู่ครับช่วงนี้เที่ยวกันสนุกอยู่ถ้ามีลูกกลัวแบบว่าดูดูแลลูกไม่เต็มที่ครับถ้าแบบ
อย่างทางครอบครัวมีถามไถ่บ้างไหมคะว่าเออจะแต่งงานเมื่อไหรจะอะไร
ถามครับคุณแม่อยากอุ้มหลานมากๆเลยครับเพราะกดไลค์รูปลูกดงเด้งตลอดเลยคุณแม่ แล้วก็แบบ จะว่ายังไงล่ะครับคือเราแบบ เราแบบยังเราทำงานหนักด้วยช่วงนี้ครับเราไม่ค่อยได้พักผ่อน
เพราะว่าเรามอง
หาสินสอดอยู่
ครับหาสินสอดอยู่ครับเก็บไม่ได้สักร้อยล้านครับ ใช่ครับตอนนี้ใครมีสักสองร้อยก่อนไหมครับผมจะไป
ก็เรียกว่าอายุยังไม่ถึงเวลาใช่หรือมองตรงนั้นไหม
<laughs> ครับผมรู้สึกว่าผมยังทำงานสนุกอยู่แล้วก็ยังเที่ยวสนุกอยู่
อืมอืม
ช่วงนี้ครับแต่คุณแม่แล้วก็ทางบ้านอยากอยากมีอยากมีผู้เฒ่าอะเนาะบ้านเฮาน่ะอยากเฝ้าเล่นน้ำหลานอยากเฝ้าเนี่ยอยากเลี้ยงหลาน ครับ